วันนี้นะคะปื้มจะมารีวิวกล้องฟิล์มนะคะหนึ่งใน compact ที่ขายดีที่สุด ซึ่งถ้าเกิด สอง อันเนี้ยเนี่ยหลายคนก็จะเห็นว่าใครใช้ใครใช้ใครใช้ตอบเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem วันนี้นะคะปื้มจะมารีวิวกล้องฟิล์มนะคะหนึ่งใน compact ที่ขายดีที่สุด จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก contax T สอง และ contax t สาม ค่ะ วันนี้จะมารีวิว สอง เครื่องนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิด สอง อันเนี้ยเนี่ย หลายคนก็จะเห็นว่าใครใช้ ใครใช้ ใครใช้ ตอบเลย lalisa มาโนบโอเคโอเค ก็คือลิซ่าใช้ไว้โอเค ชอบมากชอบมากชอบมาก ก่อนที่จะเข้าคลิปนะคะ ปื้มขอเกริ่นก่อนว่า ปื้มเองนั้นเป็นคนที่ชอบซื้อกล้องที่สามารถใช้งานได้ง่าย คือไม่ต้องมานั่งหมุนเลนส์อะไรนู่นนี่ทำไม่เป็น คือปื้มต้องการกล้องที่เป็น auto แล้วก็กดครึ่งหนึ่งปึ้ง ได้รูปลงออตกเลยแค่เนี้ยแหละ และปื้มก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็เป็นเหมือนปื้มแบบสาวๆหลาย ๆ คนที่อาจจะไม่ได้มี skill อะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนสมมติเราไปกับแฟนอย่างเงี้ย เออ ก็โชคดีที่แฟนเราอาจจะถ่ายรูปให้เป็นไง แต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราไปกับเพื่อน เราอยากที่มีกล้องที่แบบยื่นให้คนอื่นแล้วแบบสามารถถ่ายรูปให้เราสวยได้ นั่นอะคือสาเหตุที่ทำไมปื้มตัดสินใจซื้อกล้องแต่ละตัวนะคะ ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆ ปื้มขอมาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกก็คือ contax T สอง ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ยจะเป็น sixty anniversary limited edition นะคะ ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นครบรอบ หกสิบ ปีนะคะ มันจะมีแบบความสวยงามหรูหราหมาเห่าอยู่ตรงนี้ ก็จะมาเล่าประวัติคร่าวๆของ Contax ก่อน คือ Contax เนี่ยบริษัทเขาก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสามสอง แต่ว่ารุ่นเนี้ยเนี่ยเขาอะผลิตมาครบรอบ หกสิบ ปี ดังนั้นรุ่นนี้จะปล่อยมาในปี หนึ่งเก้าสามสอง บวก หกสิบ เท่ากับ หนึ่งเก้าเก้าสอง
ถูกต้อง
โอเค เฮ้ยโง่แรงมาก โอเค คือรุ่นเนี้ยผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง information พวกเนี้ยปื้มให้น้องปื้มอะไป search ในเว็บญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีหาแล้วมันไม่ค่อยเจอ รุ่นนี้นะคะ ผลิตมาแค่ หกพัน ตัว ขายในญี่ปุ่น สองพัน ตัว และต่างประเทศ สี่พัน ตัว ตัวเนี้ยปื้มได้มาจากในญี่ปุ่นนะคะ ก็คือพี่แพทอะเหมือนไปเจอในเว็บญี่ปุ่น แล้วก็ให้น้องชายปื้มอะกดสั่งซื้อมาให้ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้ตัวที่เท่าไหร่ มันจะมีข้างล่างนี้ค่ะ เห็นปะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเลข เอ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด แสดงว่าปื้มได้เบอร์ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด เนาะใน สองพัน เครื่อง Contax T สอง นะคะ ที่เห็นตามท้องตลาดเนี่ย ผลิตออกมา หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แต่พอ สอง ปีให้หลังเนี่ย มันก็คือจะครบรอบ หกสิบ ปีตั้งแต่ตอนที่บริษัทก่อตั้งไง ก็เลยจะมีตัวนี้ออกมา ตัวปกติเนี่ย ที่เขาเทรดกันอยู่ในออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสีแชมเปญหรือว่าหลายคนจะเรียกว่า silver ถ้าปื้มผิดตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าแบบไปหาข้อมูลมาเนาะแล้วก็มันจะมีสีในตลาดเช่นแบบว่า Jet Black Titanium Black หรือว่า Titanium Gold ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าเกิดรุ่นที่คนใช้เยอะๆมากๆ ก็คือรุ่นที่มันเป็นสีเงินอะ silver ละกันปื้มเรียกอย่างนี้ละกันเนาะราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาท ซึ่งเอาจริงๆแล้วทุกตัวคือเหมือนกันหมดเลย แต่แตกต่างกันที่สีที่ปื้มชอบตัวเนี้ยเพราะว่าลิซ่า แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ แต่แต่ถามว่า T สอง กับ T สาม เนี่ย รูปมันต่างกันไหมมันต่างกันแค่นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือเราต้องสังเกตคือ T สาม มันจะคมชัดกว่า แต่ T สอง อ่ะมันจะมีความเป็นฟิล์มมากกว่า เออ ถ้าให้พูดอย่างนี้เนาะ ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะคะ จะชื่อว่าเลนส์ว่า Carl Zeiss Sonnar นะคะ สามสิบแปด มิลลิเมตร แล้วก็ f เนี่ย สองจุดแปด คือ f สองจุดแปด มันก็จะมีความเบลอเนาะ แล้วก็เปิดแฟลชอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วย รุ่นนี้นะคะเป็นครบรอบ หกสิบ ปีเนาะ ราคาก็จะสูงกว่ารุ่นปกติ ดังนั้นรุ่นนี้ราคาในตลาดจะขายอยู่ประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาท แล้วแต่สภาพนะคะ สภาพที่ปื้มได้เป็นสภาพมินนะคะ ก็คือเป็นสภาพที่ถือว่าดีมากๆ แล้วก็ไม่มีรอยอะไรเลย ไม่เคยทำตก ปื้มจะบอกว่าถ้าเกิดใครจะซื้อฟิล์มนะคะ ปื้มไม่อยากให้ซื้อกล้องที่เคยแบบตกหรือว่ามีการซ่อมเกิดมาแล้ว คือรอยอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเคยตกหรืออะไรแล้ว ปื้มกลัวว่าการที่เราใช้ในระยะเวลานานอ่ะ เราต้องเอาไปซ่อมอีกหรือว่าอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวจะ insert รูปให้ดูนะคะว่ารูปอ่ะมันมีความสวยแค่ไหน อ่ะปื้มจะมาสอนง่ายๆแล้วกันนะคะ คือในนี้เนี่ยมันจะมีแฟลชเห็นไหมคะ เดี๋ยวปื้มไปถ่ายชัดๆให้ดู เห็นป่ะ อันนี้มันจะมีหนึ่งอัน แล้วอันนี้มีสองอัน คือหนึ่งอันเนี่ยสามารถถ่ายตอนไหนก็ได้เลย แต่ว่าถ้าสองอันอะคือสมมุติว่าเราถ่ายตอนกลางคืนใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่อยากให้ตาเราแบบเป็นสีแดงเหมือนตาแมวอย่างเงี้ย เราก็เปิดสองอันเพื่อให้แฟลชหลอกก่อนครั้งหนึ่งแล้วก็ถ่ายแฟลชจริง เออ อันนี้คือที่ปื้มไปถามรุ่นพี่ที่เขารู้เรื่องมานะคะ <laughs> ตอนแรกปื้มกะว่าเอ้ยคลิปนี้จะแบบไม่ค่อยมีสาระอะไรขนาดนั้น เพราะว่าปื้มแค่อยากจะมาบอกเฉยๆว่าเออปื้มตัดสินใจซื้อกล้องฟิล์มอะเพราะว่าปื้มปื้มแค่ชอบชอบในความถ่ายง่ายของเขา เพราะว่าความเป็นจริงแล้วว่าปื้มอะเคยลองถ่าย T สอง อะแค่ครั้งเดียวเองตอนที่ปื้มไปถ่ายงานที่ออสเตรเลียใช่ไหมคะ ลองแค่แบบเฮ้ยมันง่ายมากเลยแค่กดครึ่งนึงแล้วกดแชร์เลย เออปื้มก็เลยตัดสินใจซื้อ แต่ตอนที่ปื้มตัดสินใจซื้อเครื่องแรกอะก็คือ T สาม แต่พอแบบว่าเฮ้ยลิซ่ามี get ปะ เราต้องมี T สอง เออเราก็เลยซื้อมาเก็บไว้ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่หายากแล้วในสภาพที่ค่อนข้างดีขนาดเนี้ยก็คือถือว่าแบบเออซื้อเก็บไว้ ตัวเนี้ยปื้มจะบอกว่าความสวยของมันอะคือมันสามารถเป็น accessory ได้เว้ย คือมันเป็นรุ่นที่หายากใช่ปะทุกคนลองคิดดิไปเซลฟี่ในกระจกก็คือสวยแล้วอะคือแบบแค่มีหรือแบบวางบนพ็อปมันมันก็คือแบบเฮ้ยสวยมากแล้ว แล้วปื้มอาจจะบอกว่าลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ในนิตยสารหนึ่งละกัน บอกว่านี่ขออ่านเลยละกัน บอกว่าเนี่ยเพิ่งซื้อกล้องฟิล์มใหม่คือ Contax T สอง รุ่นฉลอง หกสิบ ปีในราคา eBay สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งลิสเนี่ยก็คือเอาตัวนั้นมาถ่ายในกองถ่ายวันนั้นด้วยเว้ย ก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่า เดี๋ยวแหละที่ฉันมีสิ่งนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะที่ปุ้มจะพูดถึง T สาม ค่ะ นี่ มีความสวยงามปะซึ่งผลิตในปี สองพันหนึ่ง ก็คือเออรุ่นเนี้ยก็จะเป็นรุ่นใหม่กว่า ตัวเนี้ยเนี่ยพี่แพทนะคะกับปื้มได้มาจากใน Facebook เนาะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของคือเขาไม่ได้เป็นร้านเทรด ดังนั้น อันเนี้ยค่อนข้างในราคาที่โอเค แล้วก็สภาพดีมากๆ ราคาในตลาดนะคะ ขายรุ่นนี้เท่าตัวกว่า T สอง คือถ้า T สอง รุ่นปกติที่ปื้มบอกคือราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หรืออะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป แต่ตัวเนี้ยจะแพงมากกว่าเท่าหนึ่งก็ประมาณเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น จนถึงแบบ หกหมื่น เจ็ดหมื่น แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเกิดยิ่งเป็นสีดำก็คือยิ่งแพง แล้วก็ตัวนี้นะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อใช่ปะคือจะบอกว่าเคยไปเล่น T สอง เคยไปเล่นแค่ครั้งเดียวจริงๆแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกล้องฟิล์มอะในความคิดของเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหมุนแบบนู่นนี่นั่นวัดแสงแบบดูองศาอะไรเงี้ยคือเราทำไม่เป็นเว้ยแต่ว่าพอถ่ายครั้งนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายมากแล้วเราก็เลยคุยกับรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยปื้มถ้าปื้มจะซื้ออะ T สาม เหอะเจ็บแต่จบอะไรเงี้ยสวยชัตเตอร์เร็วปื้มเลยแบบเฮ้ยยังไงดียังไงดียังไงดีแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าบอกว่าเจ็บแต่จบแล้วมันเป็นรุ่นที่แบบไม่ค่อยมีใครตัดสินใจซื้อเพราะมันคือเท่านึงไงแล้วรูปอะมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแต่คือเป็นคนแพ้ของที่มันเป็นแบบ limited อะ limited เฮ้ยของเนี้ยแบบตัวจี๊ดตัวจี๊ดเฮ้ยจัดไปจัดไปเราก็เลยแบบมีซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวปื้มจะ insert รูปแรกที่พี่แพทถ่ายให้เลยนะคะรูปแรกที่ปื้มได้กล้องปุ๊บถ่ายปั๊บคือสวยมากคือมันชัดมากจริงๆชอบตรงที่ว่ามันโฟกัสเร็วแล้วก็ชัตเตอร์มันเร็วค่ะเหมือนสมมติว่าปื้มเดินอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบปื้มชอบเดินมากที่ถนนเออแต่บางทีถ่ายปุ๊บมันจะเบลอแต่อันเนี้ยโอกาสที่เบลอคือมันก็มีแหละแต่มันน้อยกว่า T สอง ไงเพราะว่ามันแบบเร็วมันมีความเร็วกว่าแล้วมันมีความคมมากกว่าคือตัวเนี้ยถ้าให้พูดตรงๆคือมันมีความเหมือนดิจิตอลอะมันคมแบบนั้นจริงๆแล้วเหมือนแบบมา add grain คือกล้องของ Contax เนี่ยเขาจะเรียกว่า point and shoot คือเหมือนแบบเขาแค่เล็งแล้วก็แชะได้รูปเลยอะไรประมาณนี้ คือผมจะบอกว่า Contax นะคะไม่ว่าจะเป็น T สอง หรือ T สาม เนี่ยก็คือถ่ายง่ายกันทั้งคู่สมมตินะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากลองถ่ายเพื่อนให้ถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเปิดปุ๊บเนี่ยเปิดตรงเนี้ย นี่พอมันเปิดปุ๊บใช่ปะเรากดครึ่งหนึ่งพอกดครึ่งหนึ่งอ่ะคือในจอข้างหลังเนี้ยมันจะมีจุดกลมๆสีเขียวอันเนี้ยมันบอกว่าเฮ้ยรูปเราใช้แล้วนะแล้วก็แค่กดจึ๊กเข้าไปแล้วเราก็ได้รูปเลยสวยมากปังๆซิวูเปรคนขายเขาบอกว่าวิธีของมันใช่ปะกดครึ่งหนึ่งโฟกัสมันล็อกแล้วใช่ปะเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้หรือขยับซ้ายขยับขวาได้แล้วแต่แบบมุมมองของเราคือเดี๋ยวปื้มจะมีรูปเปรียบเทียบโดยใช้ฟิล์มเหมือนกันนะคะแต่ว่าใช้กล้องที่แตกต่างกันออกไปเนาะว่าให้ดูว่าเฮ้ยสีอะหลายๆคนชอบแบบไหนแต่คือจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับฟิล์มด้วยคือฟิล์มที่ปื้มใช้ปื้มค่อนข้างชอบแบบโทนติดเหลืองปื้มจะชอบใช้ Kodak Gold สองร้อยอะไรเงี้ยหรือว่า Color Plus <laughs> มันถูกอะหรือว่า Portra สี่ร้อย ถ้าเกิดแบบมีอารมณ์มากขึ้นแบบว่าเอ้ยมันต้องเป็นรูปที่สวยแบบไปเที่ยวหรือวาระโอกาสอะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะเออเดี๋ยวให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วใครชอบแบบไหนเนาะที่ปื้มบอกก็คือถ้าสรุปง่ายๆก็คือ T สอง จะมีความเป็นฟิล์มมากกว่ามันจะไม่มีความคมชัดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้า T สาม คือรูปมันจะออกแบบแนว คมๆกริบๆนึกออกใช่ไหมหมายถึงว่าตัวเราหรืออะไรเงี้ย element มันเหมือนเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านะคะของ T3 แล้วก็ปื้มชอบ T3 ตรงที่ว่า T3 อ่ะมันถ่ายได้ง่ายกว่านิดนึงคือมันจะมีความแบบโฟกัสแล้วก็มีความแบบชัตเตอร์เร็วอะไรสักอย่างปื้มอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าขอโทษจริงๆคือปื้มก็เป็นมุมมองคนที่เล่นกล้องไม่เก่งใช่ปะแต่ว่าปื้มอยากให้คนที่ได้ยินหรือว่าคนที่ได้ฟังคลิปนี้เนี่ยเปิดใจเนาะถ้าเกิดใครแบบอยากเล่นกล้องฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยแต่คือปื้มจะบอกว่า Contax อะราคาค่อนข้างสูงจริงๆแหละแต่ถ้าถามว่าความใช้งานมันคุ้มไหมมันคุ้มจริงๆนะสำหรับปื้มแล้วปื้มรู้สึกว่ามันเจ็บแต่จบแล้วก็ Contax ปื้มรู้สึกว่าถ้าเกิดเอาไปขายต่อราคามันไม่ค่อยตกด้วยแล้วมันเป็นกล้องที่ราคาแบบบางทีมันก็ราคาขึ้นจริงๆนะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดใครจะตัดสินใจซื้อกล้องอะเออ Contax อะแบบอยากให้ซื้อ Contax จริงๆมันแบบมันสวยมากขอโทษปื้มลืมอธิบายนะคะปื้มจะอธิบายก่อนว่า T3 เนี่ยมันคือ สามสิบห้ามิลลิเมตร นะคะส่วนเอ่อ F นะก็คือ สองจุดแปด เหมือนกันเนาะคือระยะที่จะถ่ายสวยนะคะคือระยะประมาณหนึ่งเมตรเนาะประมาณหนึ่งเมตรแล้วกันห่างจากตัวแบบหรือว่าตัวคนหนึ่งเมตรแต่ถ้าเกิดใกล้ๆมันก็ถ่ายได้นะทุกคนแบบแค่โฟกัสให้มันเข้าแค่นั้นเลยอ่ะเดี๋ยวปื้มจะรีวิวแบบสั้นๆง่ายๆกรุบๆแล้วกันคือตัวเนี้ยมันจะแบบสามารถกดได้นะคะตรงเนี้ยสามารถกดได้เห็นใช่ปะว่าโอเคอันนี้ก็คือปิดแฟลชอันนี้เปิดแฟลชนะคะ ต่อไปเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นแฟลชเป็นตา auto แล้วก็มีคนด้วยเห็นปะมีคนแล้วก็มีดาวคือตัวเนี้ยเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดเราออกไปถ่ายข้างนอกใช่ปะคือที่มืดๆอันเนี้ยเนี่ยจะเปิดแฟลชมันจะเป็นแฟลชอัตโนอัตโนมัติแล้วก็ไม่ให้เราอะเป็นตาแมวคือดาวข้างบนอาจจะเหมือนแบบว่าเหมือนเปรียบปื้มก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ที่เขาแบบอธิบายปื้มฟังก็คือเหมือนแบบกลางคืนหรือเราแบบถ่ายท่ามกลางดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ่ายบนท้องถนนตอนกลางคืนแล้วไม่อยากให้ตาแมวแล้วก็ต่อไปใช่ปะกดอีกทีมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นแฟลชแล้วก็ขึ้นคำว่า auto เห็นใช่ปะถ้าเกิดแฟลช auto เนี่ยก็คือสมมติว่าเราอยู่ที่กลางวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแสงมันไม่พอปุ๊บมันจะเปิดแฟลชอัตโนมัติแค่นี้เลยคือความเป็นจริงแล้วอะถ้าตอนกลางวันอะทุกคนปื้มแนะนำให้ปิดแฟลชก็ได้นะแต่บางทีเปิดแฟลชเวลาสมมติปื้มถ่ายในที่โล่งแจ้งใช่ปะคะแบบถ่ายข้างนอกแล้วเปิดแฟลชปุ๊บอะมันทำให้ตัวปื้มอะขาวเว้ยแต่ข้างหลังอะมันก็คือมันเป็นฟิล์มๆแต่คือรู้สึกว่าผิวอะ skin อะมันไม่ใช่เป็นแบบเหลืองๆเออบางทีมันก็สวยเหมือนกันปื้มว่าเราต้องลองเล่นไปเรื่อยๆเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยอ่ะฟังปื้มพูดเยอะแล้วไปดูรูปก่อนไปดูรูปไปไป
Baby, we go back and forth. Had enough, then I want more. Up so high, but then I fall. Going in and out of love. Know that we need it. I know that you feel It. I gotta know, I gotta know. Forever repeating, love keeps on leaking. I gotta know.
ไปดูรูปกันมาแล้วเป็นยังไงชอบสีโทนไหนชอบกล้องอันไหนมากกว่ากันระหว่าง ที สอง กับ ที สาม ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างกันนี้นะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยปื้มทำอาจจะไม่ได้แบบว่า informative อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ว่าปื้มอยากรีวิวให้คนที่อยากได้รูปลง ไอ จี หรือว่าอยากได้กล้องฟิล์มสักตัว แต่ก็ไม่รู้ว่าเออตัวไหนดีที่จะใช้งานได้ง่าย แล้วก็สามารถเก็บไว้เทรดไปราคาไม่ตกอ่ะอันเนี้ยพูดจริงๆ คือมันแบบราคาไม่ค่อยตกมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมันดีจริงๆ เออ ก็เลยมารีวิวให้ฟัง ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย เจอกันใหม่ บ๊ายบาย